ครับผมสวัสดี พ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ทุกคนทุกคนครับผมเนาะเอายินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง บ่าวอีสานพาเฮงครับผมเนาะ เอาวันนี้ แอดมินเดินทางมา ตามแนวทางปู่ฤาษีวังจอกหลอกเด้อพี่น้องเด้อ เนาะงวดประจำวันที่สิบหกครับผม เนาะสิมีตัวไหนฝากตอนพ่อแม่พี่น้อง รอ ติดตามรับชมรับฟังไปนำกันเด้อพี่น้องเด้อสำหรับงวดนี้ครับผม
ปู่เฒ่า
โอ้
ปู่เฒ่าอยู่วังจอกหลอกนี่บ่ปู่ บ่แม่น
โอ้
นำมา นำมา
โอ้ปู
มาแตะไสล่ะปู่ นำมาแตะไส มาแตะไสปู่
อืม
ในภูในภู
ในภู
ปูในผา โอ้ปู่ฤาษีเพิ่นไป ชุบวิซ่าใหม่
ไปไปกู
โอ้เพิ่นเลยไปขอ
จะก็พูดที่ก็มาก็คุณก็ที่จะมาคุณก็ปะปะนะที่อยู่คุณมาจะก็ว่า กูกูนำมา นำมานำมาดูนี่ค่ะ
โอ้ ปู
นำมา
โอ้ ปูน้ำปู่ฤาษีมา
อืมเออเออ
เอาเอาเอาปู่ฤาษีเพิ่นไปเที่ยวว่าหันไปชุบวิซ่าใหม่ว่าซั่นเด้ ปู่ได้นำมาพร้อมบ่ปู่ โอ้ พอดีละพอดีละลูกหลานมาพอดีเลย อืมมาขอโชคขอลาภคือเก่าเด้อปู่เอ้ยบ่ได้มาขอหยังดอก ขอทรัพย์นี่คือเก่านี่แหละ อืม รู้พ่อปู่พ่อสิฮู้บ่น้อปู่มาทางอื่นทางไกลก็ได้ โอ้ ดูนี่ อืม ปู่ฮู้อยู่ติ โอ้
โอ้
เอาคักๆนะปู่เด้อบาดนี้แก้แก้มือนะปู่ฤาษีเพิ่นให้
โอ้
ให้บ่ใกล้เลยว่าหั่นนะ
โอ้
โอ้จะได้จะบึ้มมาหนึ่ง ว่าแก้มือให้ปู่ฤาษีเด้อปู่เอ้อคัน ขอสามตัวจังๆเด้อปู่เด้อ เนาะ หึ โอ้ อืม อ้าวเห็นสองตัวนึงปู่ สองตัวบอกให้เขียนไหมดูปู่มีตัวใดเนี่ยโอ้ลูกหลานนำบ่ทันดอก อืม สามสี่ สามสี่เก้าวะปู
อืม
อืม ว่าย
ไอ้เขียนแม่ว่า
ปู่เขียนใส่กระดาษให้ลูกหลานเบิ่งแหน่ปู่
ปูเขียนบ่ใส่กระดาษบ่
ปู่เอาเอาสมุดกระดาษไปเขียนลูกหลานจำบ่ได้ตรงนั้น
หืม
โอ้
เห็นอยู่แล้วปูสามกับสี่
อืม
บัดสุดท้ายไหมปู ไม่ยังไง
อืมเก้า สามสี่เก้า ก็ที่บ่เขียนให้แล้วแล้วล่ะปู
เออ เอาลายมือของปู่ย่านี่ล่ะ
อืม
อืม
ปู่ย่าเอ้ย
หืม
โอ
ว่าจะเอาไปให้เขียนซั่นบ่
้
ว่าลูกหลานคือแปลยากเลย
สามสี่เก้าปัดตบลงพื้นผู้ที่เก้าบาทนี่
อืมเก่าก็ลงไปทางใต้
สามสี่หรือห้าสี่บ่ปู เอาร่วมตัวกันเป็นเก้า ว่าเอาอีกแล้วเด้อปูเด้อบาทนี่ เพิ่นให้ถือตำแหน่งบ่ล่ะปูถือตำแหน่งบ่
อืม
นั่น
เนี่ย สี่ไปทั้งเส้นหัวยังลำบาก
กลับไปกลับมาอยู่หั่นเห็นบ่บาทนี่
นี่มันปีนนะปู
อืม
เก้ากับหกอีกแล้วเนาะ
สามสี่หกบ่ปู
หืม
สามสี่เก้า
หืม
กับสามสี่หกบ่ปู
หืม
ปู่มาแต่ไกลก็น่าสิเขียนให้ลูกหลาน
อื
อืม
โลดเนาะปู่เอ้ยเมตตาแน่นติล่ะปู่มา
ม
อืม
แต่ไกลปานนั้น เขียนให้ลูกหลานเบิ่งซะปู่
อืม
ลูกหลานขอซะ
เออตัวงามๆโลดปู
ปู่มาแตะภูตะผาปานนั้นลูกหลานเบิ่งยากดิ
อ่า
อืมเมืองยากนะปู
อ
เออเออืเขียนซะ
เอาเขียนละบาดนี่
มอืม
เขียนซะบัดนี้เออ
หมุนหวยละบาดจะเขียน
งามๆเด้อปูเด้อ
เออเขียน
งามๆละบาดนี่โอเค
อ่าเอาเอาเอา
งามละ
พี่ปู
เอา
ลายมือของปู่มาแตะภูไกลปานนั้นแหม
นี่ไหม
อืม
เขียนแล้วบาด
เออเขียนให้ลายปู่เรียบร้อย
เอา
เอฟไอเอฟซีพี่โชคพี่หมานนะปู
แล้ว
อืม
แตกโป๊ะนะปูเนาะ
ลูกหลานก็เว้าไปจักถึกบ่ถึก
อืม
อืม
โอ้
แปนปูแปน
อืม โอ้
อ่าเป่าคาถา
อืม
เอาตัวแม่นๆนั่นล่ะปู่ย่าเอ้ย
โอ้ ให้วงกลมไว้
อืม
ที่เห็นสั่นบ่ปู
เอา
เห็นบ่เขียนคนละอย่างเลยตัวนี้
เอออืม
อืม
อืม
อ
อืืม
ม
เฮงปังรวย
อืม
อืม
เป็นจั่งใดเนาะบาดนี้มาที่จะจัง
ตับเขียนลงไปแล้ว
อืม
โอ้เขียนคนละอย่างเลยเห็นบ่บัดนี้ปู่
หืม
<laughs> นั่น
อืม
อืม
เขียนคนละอย่างจังไหน
นั่นแหล้ว
อืม
ก็ยันบ่ถือจักเที่ยสิเขียนบ่คือกันกับเพิ่นตัวนี้บ่
อืมบ่ถือจักเที่ย
ฮะ
ได้แท้
อ่าเขียนบ่คือกันจักเที่ยพี่น้องเอ้ย
โอ้ แท้แล้วบานพี่น้องเอ้ยบานนี่มาแล้วเพิ่นให้แล้ว
อืม โอ้
อืม
เราว่าจังไดบัด
ปู่ว่าจังได๋ล่ะ
ว่าไงเดี๋ยว
นั่นแล้ว
เขียนคนละเห็นบ่นี่
ก็ซ้ำนี้แล้ว
อืม
ทั้งสามทั้งสี่
โอ้ห้อยไว้ซะก่อนเก่าเพิ่นว่า
ไอ้วงกลมไว้โอ้เก้าลงล่าง
อืม
อืม
บ่ปูเนาะ
เก่าลงล่าง
เนาะมันบ่อยู่แถวเดียวกันเนาะ
โอ้เก้าตัวเก้า เก้าทุบพื้นปืบ
เออ
มันทุบพื้นอยู่แหล้วแต่ว่ามันอยู่ทางใต้บ่แม่น
ปืบปืบปืบบ่ได้แท้ โอ้บ่ได้แท้เก้าลงล่าง
อืม
เอา
อืมเอาน้ำมากันนี่
ฮะ
เก้าจังไหนสิมันมีตัวเดียวมันสิได้จังไดเงินบาทนี้
อืม
ปูเอ้ย
อืม
โอ้สามสี่แต่ว่าเก้าปูว่า
อืม อืมทุบ
ทุบพื้นบึบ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 ลงล่างผุนพี่น้องก็เลยห้อยบาทให้เพิ่นเขียนแท้ๆเพิ่นเพิ่นห้อยไว้ทางใต้
ทุบพื้น อืม หอยไปทางใต้บ่ได้เอาเขามาร่วม
บ่ได้สามตัวตัวที่บ่อยู่นี่
อืม
ผู้ดูก็ดูไปอย่างหนึ่งดิ
นั่นแล้ว
โอ้ยนั่นแหล้วผู้หนึงก็เบิ่งไปอย่างหนึง
โอ้ยบ่งงแล้วเพิ่นทุบเป๊ะๆอยู่น่ะ
ทุบบ่ทุบล่างบ่
เออเออ
อืม
ทุบมือนี่ล่ะครับ
ทุบมือ
อ่า
<laughs>
ทุบมือแล้ว
เราก็งงทุบมือนี่แหละนี่
อืม
เอา
สามสี่ได้บ่
สามสี่นี่ก็บ่ได้เป็นบนต้นนี่
อืม
ที่มีสองตัวหนึงคือเอาแต่สองตัวท้าย
อืม
อืม
แต่เราก็บ่ว่าจังไดติ
บ่ว่าดิจักว่าบนจักว่าล่าง
อืม
อื
<laughs> มันเขียน
ม
แต่ถามเราก็ว่ามาจากอันนั้นเขาเรียกว่าโป่งช้างเนาะ
อื
โป่งสร้าง
ม
อืม
อืม
ว่ากันแหละอยู่นั่นอยู่โป่งช้างว่างั้น
มาแต่เทิงภูตัวนี้
โอ้
อืมโป่งช้างกับภูละมั้งเนาะ
โอ้
โอ
โอ้้
โป่งสร้างเป็นภู
ห่วย
อืมเพิ่นคือบ่ให้สามตัวเป็นแถว
ติปู่
เนาะที่มีสองตัวหนึ่ง
โลดเนาะลูกหลานจังบ่ได้แปลอันนี้ยังมาแถมอยู่ข้างล่างลูกหลานก็
อืม
อืม
จักสิแปลว่าจังใดอีก
อืม
คาดว่าสามตัวกับบ่แม่นอ่ะสามสี่ก็ได้ก็เสร็จสองตัวคือเก่า
นั่นแหละ เออ
คือศูนย์บ่
ศูนย์บ่ปู่
อืม
เพราะว่าล่างก็มีตัวเดียวหนึ่ง
มาแตะไกลมันก็ให้วิทุกข์วิทยากตัว
อืม มาแก้มือนะปุ้ย
เออ
อืม
เห็นบ่บ่มีจักตัวเด้
แต่ว่าเราจะมาอยู่นี่จนออกพรรษานู่นนี่
ห่วย
ออกพรรษา
อืม
ก็นั่นล่ะให้แม่นๆเด้อ
ให้แม่นๆตัว
อืม
เออมาอยู่ออกพรรษาก็เลยมาโปรดเมตตาตัวมาแต่ไกลปู่เอ้ยเบิ่งเด้อสามตัวท้ายของรัฐบาลเพิ่นน่ะ
ปุ้ย อืม เออ อืม
อันนี้ล่างห้อยเก้าคอลคอไว้เนาะ
แทงละหอยไป
อืมจักแล้ว
นั่นแล้วสิซื้อจังได
ก็ยกมือแก้ตีลงพื้นบึบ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 
เออ
อืมว่ามันสามสี่เก้าบ่แม่น
อืมบ่แม่นหอยลงล่าง
อืม
ฟังผิดตัวนี้
ที่เทียบเขียนไว้สามสี่เก้า
เก็บไปเขียนสามสี่เก้าพุ่นแล้วเนาะคนละเรื่องกับเพิ่นเลย
อ่า
เออ
อืม
อืม
เขียนไว้สั้นแล้ว
ก็ยังมาถึงจังเทียตัวนี้
<laughs>
เก้าล่างนั่นแหละ
ฮะ
โอ้
เก้าล่าง
เก่ามันอยู่ล่าง
เก้าอยู่ล่างอยู่
ก็เลยบ่ดึงขึ้นมานำหมู่
บ่ เก้าอยู่ล่าง
ไปคู่กับอีหยังล่ะเก้าล่างก็เลย
อืม
คู่กับหยังล่ะปูบัดนี้
เออตัวเดียวก็บ่ได้ดิ
บ่ได้แล้ว
<laughs>
จะเป็นสิเก้าหน้าเก้าหลังหรือสิเก้าได้แล้วบาดนี้
เออ
อืม ล่างก็ได้ แก้มือขึ้นเด้อปูเด้อ
เออ
ตกลงว่าจะเอาในสามดิ ในสามตัวเนาะ
สามตัว
สามตัวแล้วปู
ตกลงกันเนาะ เอาอย่างนั้นเลยเนาะ
โอ้สามตัวเลยล่ะปู
เออ
อืม
คันมันสิเป็นสามตัวรางวัลที่หนึ่งก็ได้
อืม อืม แต่ว่ามันมันเด้งมันมันมันเต้นมันเด้งอยู่
หึ
อีกตัวหนึ่งมันมันมัน
โอ้โอ
มัน้จะไปมาอย่างเงี้ย
บ่รู้ว่า บ่รู้ว่ามันสิอยู่กลางอยู่หน้าอยู่หลัง
อ่า
โอ้
เขียนบอกมา
เขียนเขียนครับ
อืม
โอ้บาดนี้ป้าโทษป้าโทษบัดพี่น้องเอ้ย
เต้นเต้นอีกแล้วปู เต้นอีกแล้วปู
เอามันแล่นไปอยู่ไสก็ให้มันอยู่แต่ว่าแต่มันอยู่มีอยู่ในหันปู
มันเล่น
มีในนี่เนี่ย
อ่า
โอ้
แต่ว่ามันอันนี้จะเอาวางไว้อย่างนี้แล้วนี่
อ่า
อ่า
นี่
อ
อืม
อื
ื
แต่
ม
ม
ถ้ามันมาอย่างนี้ก็ได้นะนี่นี่
หืม
อืม
อืม
เราว่ามันจะบ่อยู่ตรงที่อย่างนี้ตลอด
โอ้ครับผม
อืม
อืม
ยากบ่
บ่ยากครับ
อืม
อืม
บ่บ่ยากคันเขียนจังซี่ครับ
เอออยู่อยู่ตรงนี้เข้าใจว่านี่นี่
อ
อืม
นี่นี่
ืมอ่าสามสองสี่
สองนี่บ่ อืมสามสองสี่
เออ
อ่า
อ่าแล้วก็อีกว่าไหม
อ่าหรือว่า สองสามสี่สามสองสี่
เดี๋ยวว่าไหม
สอง
บ่ว่าตรงนี้
สาม สองสี่
โอ้
สาม สี่สอง
อืม
อืม
โอ้
อืม
สามสี่สอง
อ่า
ให้มันอยู่เลขให้มันอยู่ท้ายรางวัลที่หนึ่งเด้อปู่เด้อมันอยู่ท้ายรางวัลที่
สามสี่สองสามสองสี่พี่น้องเออ
อืมบนอยู่บนอยู่
หนึ่งเด้อ
บน
อืมบนอยู่
อืม
โอ้
สามสี่สอง
อืม
สามสองสี่
เอาบ่ยากดอกปูที่อยู่ตำแหน่งใดก็ได้ ว่าแต่มันมีอยู่ในนี้
อืม
เอาสามตัวได้แล้วเด้อพี่น้องเด้อ
อืม
อ่า
เดี๋ยวจะได้หรือบ่มาหาเอง
มาได้แล้วซ้ำนี่บ่ต้องเอาหลายพี่น้อง
เจ้ เห็นว่าพี่น้องอ่าชัดชัดเดี๋ยวจะขยายให้
อืม อ่าชัดเจนเนาะพี่น้องเนาะ
นี่
อ่า แต่ว่าเก่า ลงล่าง เก่านี่ล่างแล้วล่ะ
อืม
นั่น ทิ้งไว้อีก
อ่า
ก่อนคืนหนึ่งจะออก
โอ
มันจะมีตัวบินมา
้ โอ
บินมา
อืม้ เดี๋ยวนี้เขาจะสรุปกันยังบ่ได้เขาว่า
บินมาหาเก้า
โอ
อืม้ ผู้นั้นก็ว่าจะเอาไปปักใต้
อ่า
ผู้นั้นก็ว่าจะเอาไปภาคเหนืออีกตัวหนึ่งเขาขอื
อ มยัง
เดี๋ยวนี้เข้าใจว่าเขาขอ
ลงมาตีบ่ได้ได้อยู่
บอ อืม
โอ้
เอา
เขาว่าเอาไปปักใต้ไปช่วย
มันสิบินมาคู่กันนี่บ่ปู่
เออบินมานี่นะอืม
เอาผู้ใดเพิ่นก็ให้ลูกหลานลูกศิษย์เพิ่นถือคือกันล่ะผู้ใด
อืม
อันหนึ่งก็ขอ
ก็ได้
อืม
ไปภาคเหนือ
โอ
อื
อันหนึ่งก็
้
ม
ขอไปปักใต้จังหวัดอะไรไม่รู้ปักใต้ว่า
อ่ะ
อ
งั้น
อื
ืม
ม
เอา จังบินมากก็แล้วกันละเอาพี่น้อง
อืม แล้วเขาจะเอามาส่งให้ว่างั้น
อืม
ครับผม
โอ้
จังสั้นละพี่น้องเนาะก็สรุปว่าชุดต่องวดได้มาแล้วเนาะ
เห็นมาแล้วนี่แหละมาหาเฮง
อ่าเอาสามตัวแล้วล่ะพี่น้อง
สามตัว
อ่าสำหรับล่างก็ได้ตัวเดียว
โอ้ล่างในตัวเดียว
อ่า
อืม
เนาะพี่น้องตำแหน่งไหนกับพิจารณาเบิ่งเอา
ตำแหน่งไหนพิจารณาดู
อ่านั่นแหละตามที่ปูเอาไว้แหละเนาะมันจะบินอยู่พี่น้องมันจะ บ่บ่นิ่ง
อืม
เนาะ แต่ว่ามันก็มีอยู่แค่นั้น
อืม
เนาะ
อยากรู้เก่งบ่
ยังไงปู
ครับ
อยากรู้เก่งบ่ตัวนี้นะเก่ง
ตัวเก่ง ตัวไหนปู โอ้ตัวนั้นเก่ง
เก่งกว่าหมู
มันอยู่ที่เครื่องมูติ
อืม
โอ้มันก็ไปขี่หมูอยู่จังสันนะ
โอ
นั่นแหละมัน้เก่งกว่าหมู
โอ้มันเก่งกว่าหมู
โอ้ห่วย เก่งก็จับใส่ว่าบ่ยากดอกปูคันว่าสันเนาะ
อืม
อ่าสองสี่สองสาม
โอ
อ่าสี่สอง้
เขียน เขียน ตัวนี้เขียนตัวนี้
ฮะ
แล้วก็เขียนตัวนี้
อืม
อืม
แล้วก็เขียนตัวนี้
อืม
เขียนตัวนี้แล้วก็เขียนตัวนี้
เขียนไว้เนี่ยเนาะปูเขาจังสิเห็นผู้ฉันบ่เห็นเนี่ยเนาะ
เออเออ
เอา
ปูเขียนไว้ข้างๆนี่ดอกพี่น้อง
อ่าเขียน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 
กำลังสิเขียนอยู่ เดี๋ยวสิบ่เห็น
ที่จะได้เห็นจะได้แจกแจงออกมาให้
ออกมาแล้วสิว่าบ่เห็นอีก นะคะ เขียนไว้หาเลย นี่ปูตรงนี้เนาะ อยู่หน้าบ่ปูเก่งกว่าหมู่
อืม
เก่งกว่าหมู่อยู่หน้าก็สิเป็นจังซี่พี่น้อง จังซี่ เดี๋ยวปู
อ่า
เอา ตัว
นั่น
เอา
นั่นเอาจังไดนั่นเอาจังซี่นี่
หือ
ไหนอีกละปู
บ่แม่นบ่แม่น
พอดูมือชี้
มาถือกันแล้วปู
อืม อืม
เอาอีกแล้วปู
ชี้จะได้เอา
เอาสิ
ลองลองลองเบาดู
โอ้จำบ่ได้เลยปูบ่ได้
จำไม่ได้แล้วปูบาทต้องเบิ่งอย่างเก่า
เขียนตัวนี้
อ่า
แขนสาม
อ่า แล้วก็เขียนตัวนี้
โอ้โอ้ผมมีจักตัวตัวนี้
อ่า
อืม แล้วก็เขียนตัวนี้
เอาวงกลมเลยไปนี่เนาะแดงปากกาแดงมาวงเลย
อืม อืมแล้วก็เขียนตัวนี้
อ่า
อ่า
แล้วก็เขียนตัวนี้ตัวนี้จบ
อ่าสามสี่สอง
หืม สามสี่สองนี่แล้วนั่น
อืม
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 นี่ โอ้นี่ ตัวนี้
เอาตัวตัวเน้นตัวเน้น
กลับมากลับไปดีละพี่น้อง
อืม
อืม
นั่นแหละอืม
โอ้สามหลักหลักร้อย
อืม
สามหลักร้อย
เอาอยู่ในหันละพี่น้องเนาะ
อืม
อืม
ก็พิจารณาเบิ่งเอา
ตัวนี้ตัวเก่งกว่าหมู
ค่ะ
อ่าสองนี่เก่ง
อ่าเห็นบอกมันจะต้องอยู่หมดเนี่ย
โอ
อืมมันจะ
้
ควบคุมหมู่เลย
อืม
อืม
อืม สองสี่
ควบคุมหมู่เห็นว่าพี่น้องนะ
สองตัวนี่เขาจะเอาไปช่วยภาคเหนือเขา
อ
โอ
บอก
ืม
้เพิ่นเสียไป
สองตัวล่างเขาจะขอแค่สองตัวล่าง
เพิ่นจะไปซอยภาคเหนือ
ครับผม
อืม
เอาสั่นละพี่น้องเด้อ